เค้กใบเตยฝอยทองสูตรนึ่ง สูตรนี้ทำง่ายหอมนุ่มฟู ไม่ต้องมีเครื่องตีไข่ผสมแป้งก็ทำได้ไปลงมือทำกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นใบเตยผงค่ะ หนึ่งช้อนชากับน้ำเปล่า ห้าสิบมิลลิลิตร คนผสมให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายขาว แปดสิบ กรัม ผงฟู เจ็ด กรัม เกลือ หนึ่งในสี่ช้อนชา คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่ไข่ไก่เบอร์สามทั้งหมด สาม ฟอง น้ำมันรำข้าว ห้าสิบ กรัม ตามด้วยกะทิ ห้าสิบ กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วให้เราใส่น้ำใบเตยที่ละลายไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย เข้ากันแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ค่ะ ถ้าใช้พิมพ์เหมือนของเบลต้องมีถ้วยรองพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิมพ์เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งหน้าขนมด้วยฝอยทองนะคะ ปริมาณก็ตามชอบได้เลย พอน้ำของเราเนี่ยเดือดจัดๆแบบนี้แล้วนะคะ ให้นำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งไฟแรงทั้งหมด สิบสามถึงสิบห้า นาทีนะคะ เวลานึ่งขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะนึ่งนานกว่านี้นะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าดูสูตรได้ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าเบลเห็นเบลตอบแน่นอนค่ะ